สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Supsscript นะคะ วันนี้นะคะก็พักการรีวิวหนังสือนะคะ แล้วก็มาดูกองดองกองใหม่ของเราค่ะ นี่นะจ๊ะ Welcome to กองดองจ้า บอกหนังสือเล่มใหม่นะ ซึ่งก็รู้สึกผิดต่อกองดองกองเก่าๆนะ ที่ยังไม่ได้หยิบมาอ่านนะคะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อหนังสือใหม่อยู่นะ เพราะว่าปีนี้นะคะก็อ่านหนังสือไปได้ หกสิบหก เล่มแล้วนะจ๊ะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะซื้อมาเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรนะ แล้วก็จริงๆวันนี้มีแค่ประมาณ สิบ กว่าเล่มเองนะ ไม่ได้เยอะนะคะ และอีกอย่างก็คือว่ามันก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็กลัวว่าจะมีหนังสือเกี่ยวกับผีสาง หนังสือสยองขวัญอะไรเงี้ยไม่พออ่านนะ ก็เลยตำเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยมาบ้างนะคะอ่ะมาดูกันเขาว่ากองดองกองใหม่ของเรามีอะไรบ้างค่ะ เล่มแรกนะคะก็คือเล่มนี้เลยนะ คือเล่มนี้เราเห็นคุณเพื่อนนักอ่านท่านหนึ่งใน ไอ จี นะคะรีวิวไว้แล้วเราก็แบบอ่านรีวิวเขาเราก็อุ้ยน่าอ่านมากเลยเล่มนี้ เราก็เลยแชร์ในสตอรี่ว่าน่าอ่านนะ เสร็จแล้วน้องไมค์เห็นน้องไมค์ส่งมาให้อ่านเลยจ้า เออขอบคุณน้องไมค์มากๆเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะชื่อว่าชายนิรนามค่ะ เขียนโดยฮิราโนะเคอิจิโร่ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยบอกว่าสร้างเป็นหนังแล้วด้วย แต่ว่าเรายังไม่เคยดูนะ แล้วก็เท่าที่อ่านเรื่องย่อนะ มันก็จะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่สูญเสียสามีของเธอไปใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่สามีจะตายอ่ะ สามีบอกว่าถ้าเกิดว่าผมตายไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปแจ้งข่าวให้ครอบครัวผมรู้นะ เสร็จแล้วพอปีหนึ่งผ่านไปใช่ไหมคะ หญิงสาวก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะควรที่จะแจ้งข่าวบอกครอบครัวสามีหน่อยว่าเขาเสียแล้วนะ เสร็จแล้วภรรยาก็เลยติดต่อครอบครัวของสามีไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพี่ชายของสามีเนี่ยก็ติดต่อกลับมาแล้วก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่น้องชายผม เอ้ย น่าอ่านมากนะคะ ยังไงก็รอรีวิวเลยจ้า เล่มถัดมานะคะ น้องไมค์ให้ยืมมาอีกแล้ว ขอบพระคุณมากสาธุ ขอให้น้องไมค์เจริญเจริญ ดังนั้นทุกคนนะ ต้องไป follow บัญชีของน้องไมค์ด้วยนะคะ My Space Escape Here นะ เราว่านะที่น้องไมค์อ่ะส่งเล่มนี้มาให้เราอ่านนะ ก็เพราะว่าทั้งโลกนี้น่าจะมีแค่เราแล้วก็น้องไมค์นะคะ อ่านงานของซายากะมุระตะจ้า อ่านแล้วนี่ไม่รู้จะไปคุยกับใครเลยนะ เพราะว่าในประเทศไทยรู้สึกว่าคนอ่านงานของนางน้อยนะคะ นอกจากเล่ม Convenience Store Woman แล้วเล่มอื่นก็ไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงนะคะอ่ะเล่มนี้นะคะชื่อว่า Vanishing World ค่ะของไซกะมุระตะนะ แล้วก็เราเพิ่งจะรีวิว Life Ceremony ไปเลยนะ ซึ่งเล่มนั้นนะเป็นรวมเรื่องสั้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นนวนิยาย เราก็เลยอ่ะถ้าเป็นนวนิยายเราจะคาดหวังแล้วนะว่ามันน่าจะมีอะไร เพราะว่างานรวมเรื่องสั้นของนางคือแบบมันเหวอเกินไปอะสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอมีพล็อตมีเรื่องมีอะไรให้เราติดตามนะ ยังไงก็รอรีวิวนะจ๊ะ ถัดมานะคะก็คือว่า ก็คือว่าในคลิป ที บี อาร์ คราวที่แล้วเนี่ยนะคะ เราก็โชว์กองดองของเราใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีซัฟเฟอร์คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าว้ายไม่มีงานไซไฟเลย เออ <laughs> เราก็เออจริงด้วยฉันไม่อ่านไซไฟเลยนะ ก็เลยแบบ <laughs> ยอมไม่ได้จ้า ก็เลยตำเล่มนี้มานะคะ เล่มนี้ก็คือ Orbital นะคะ เขียนโดย Samantha Harvey ค่ะ จริงๆก็เป็นเล่มที่เล็งเอาไว้นะ อยากอ่านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เล่มนี้ได้รางวัล Booker Prize ปีที่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เท่าที่อ่านดูด้านหลังนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามีนักบินอวกาศ หก คนนะคะ ที่เดินทางออกไปนอกโลกนะ เพื่อไปเก็บข้อมูลในอวกาศค่ะ แต่ว่านอกนั้นเราไม่รู้เลยนะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ แล้วก็เล็กๆสั้นๆแป๊บเดียวก็จบนะจ๊ะ อ่ะ เล่มถัดมานะคะ ก็คือยังอยู่ที่ไซไฟนะ <laughs> ทนไม่ได้เลย ก็เลยต้องตำไซไฟมาอีกเล่ม ซึ่งจะอ่านว่าอะไรก็ยังไม่รู้นะอ่ะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็นงานแปลแล้วนะ ที่ชื่อว่าหรือสักวัน Android จะฝันถึงแกะไฟฟ้านะคะ เขียนโดย Philip K. Dick ค่ะ แล้วก็เล่มนี้นี่เป็นเล่มดังขึ้นหิ้งเลยนะ แล้วก็เท่าที่อ่านดูนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักล่า Android แต่ว่าพอล่าไปล่ามานะ เขาเกิดตั้งคำถามว่าอะไรคือหุ่นยนต์และอะไรคือมนุษย์ ซึ่งเขาว่ากันว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังเรื่อง Blade Runner เลย แล้วก็ เพราะฉันชอบ Blade Runner มากนะจ๊ะ อ่ะ ก็คาดหวังนะคะว่าเราน่าจะชอบเล่มนี้เช่นกันนะ ถัดมานะคะ ทีนี้ก็มาเล่มนี้บ้าง เล่มนี้นะคะก็คือบันทึกเหตุการณ์ตายที่ประกาศไว้ล่วงหน้านะคะของ Gabriel Garcia Marquez นะคะ อาจจะเอามาอ่านคู่กับงานของ Marquez อีกเล่มที่เรายังไม่ได้อ่านนะ ซึ่งอันนี้มันไม่มีเรื่องย่อไม่มีคำโปรยอะไรเลย เราไม่รู้เลยนะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร แต่ว่าอันเนี้ยมันหล่นออกมา แล้วมันก็บอกว่าตอนผมตื่นขึ้นมาเตือนผมด้วยนะ ว่าผมจะแต่งงานกับเธอ ว้าย เป็นเรื่องรักเหรอเนี่ย เออ นะ ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูเลยนะว่ามาเกสเนี่ยจะเขียนเรื่องรักออกมาเป็นยังไงค่ะ เล่มถัดมานะจ๊ะเล่มนี้เลยนะ เล่มดังนะคะ ก็คือเรื่องเรื่องเล่าของสาวรับใช้นะคะ เขียนโดย Margaret Atwood นะ เล่มนี้จริงๆอ่ะเราอยากอ่านมานานมากแล้วนะ แล้วเราก็หลบเลี่ยงสปอยมาตลอดเลยนะ ไม่ดูซีรีส์ไม่ดูหนัง แล้วก็เวลาที่อ่านรีวิวของคนอื่น เราจะข้ามส่วนที่เป็นเรื่องย่อพล็อตไปเลยนะคะ เพราะแบบอยากจะไปเซอร์ไพรส์ด้วยตัวเองอะแต่ก็อ่านรีวิวของคนอื่นมาบ้าง แล้วเขาก็บอกว่ามันอ่านยากอยู่เหมือนกันนะ เราก็เลยแอบกลัวๆนะคะ แต่ก็คิดว่าเนี่ยถึงเวลาและเราต้องอ่านเล่มนี้สักทีนะคะ แล้วก็คำโปรยด้านหลังนะบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในช่องว่างขาวๆที่ขอบหน้ากระดาษ มันทำให้เรามีเสรีภาพมากกว่า เราใช้ชีวิตอยู่ในช่องว่างระหว่างเรื่องราวต่างๆ แปลว่าอะไร เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันต้องไปอ่านใช่ไหมเพื่อหาคำตอบนะคะ เล่มถัดมานะคะ เล่มนี้เลย เล่มดังอีกเหมือนกันนะ เล่มนี้เราก็ยังไม่เคยอ่านนะคะ ก็เลยอ่ะซื้อมาพร้อมกันเลยนะคะ เล่มนี้ก็คือ Fahrenheit สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เขียนโดย Ray Bradbury นะคะ แล้วก็เล่มนี้พอรู้เรื่องย่อมาบ้างว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกอนาคต เป็นโลกที่เขาไม่อนุญาตให้อ่านหนังสือ การมีหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีหนังสืออยู่ในครอบครองอ่ะ เขาก็จะไปเอาหนังสือมาแล้วก็มาเผา ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะคะ โปรยไว้ว่าเป็นหนึ่งในร้อยหนังสือที่ควรอ่านก่อนตายโดย Amazon นะ หนังสือที่จะทำให้คุณเห็นคุณค่าของการอ่าน และกระตุ้นให้เรากล้าที่จะกบฏต่อความผิดปกติของสังคม เออ นะจ๊ะ อ่านแล้วก็จะมีความฮึกเหิมเนาะ อ่านเล่มถัดมานะคะ นี่เลย ยังไม่เคยอ่านนะ เล่มดังอีกเล่มนึงเลยนะ ก็คือจนศพสุดท้ายค่ะ งานของอากาธาคริสตี้นะคะ คือเราอะเคยอ่านเล่มเดียวของนางนะคะ ก็คือเรื่อง Death in the Clouds นะ เคยอ่านเล่มนั้น ส่วนเรื่องอื่นๆอะเราดูเป็นหนังจ้ะก็คือเรื่อง Murder on the Orient Express ใช่ไหมคะ แล้วก็ Death on the Nile เนี่ย เราดูเป็นหนังนะ ซึ่งเราก็อยากจะบอกว่าใครที่สนใจนะ ให้ไปอ่านหนังสือเลย ไม่ต้องไปดูหนัง เพราะว่าหนังอะไม่ค่อยสนุกนะ ส่วนตัวก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าฉันน่าจะไปอ่านหนังสือก่อนแล้วค่อยมาดูหนังนะ ก็เลยค่อนข้างคาดหวังนะคะ ว่าเรื่องนี้น่าจะสนุกนะ แต่งานสืบสวนสอบสวนนะ ส่วนใหญ่มันก็สนุกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนสิบคนนะที่ถูกเชิญไปที่เกาะแห่งหนึ่งนะ เสร็จแล้วกลับกลายเป็นว่าถูกฆ่าตายทีละคนจ้า ยังไงก็รอรีวิวนะคะ เล่มนั้นมานะจ๊ะก็คือเล่มนี้เลยนะ แปลไทยบอกว่าสักวันเราต่างลาลับดับสลายนะคะ ก็คือแปลมาจาก Everyone in this room will someday be dead นะคะ เขียนโดย Emily Austin ค่ะ ด้านหลังนะคะบอกว่าเล่มนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวที่ชื่อว่ากิลดานะ อายุ ยี่สิบ ปีที่เธอเนี่ยหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องความตาย แล้วก็กำลังตามหาแมวหาย แล้วก็คิดถึงเรื่องกระต่ายขาวนะ แล้วเธอก็ไม่เชื่อในพระเจ้า แล้วเธอก็เป็นเลสเบี้ยน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความลับจ้า Secret นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเล่มนี้ก็จะมีความตลกร้าย แล้วก็มีความวายป่วงนะ เรารู้สึกว่าฉันน่าจะชอบเรื่องนี้ไหม ไม่รู้สิ แต่ว่าหน้าปกเนี่ยชอบแล้วนะ ชอบหน้าปกมากเลยนะคะ น่าอ่านมาก ถัดมาเล่มนี้ทุกคนเรางงมากว่าฉันซื้อมาทำไม <laughs> เออเราก็งงตัวเองว่าฉันกดซื้อมาทำไมตอนที่แกะกล่องพัสดุเรางงว่าทำไมถึงมีเล่มนี้ฉันอยากอ่านมันตอนไหนเกิดอะไรขึ้นเรางงมากเลยอะแต่เอาเป็นว่ามันก็มาอยู่ในกองดองแล้วอย่างงงๆนะคะเล่มนี้ชื่อว่านักชันสูตรเจ็ดฆาตกรค่ะเขียนโดยคาเลบคอร์นะคะแล้วก็เท่าที่อ่านดูด้านหลังนะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชนะคะที่ชื่อว่าลาสโลนะเสร็จแล้วอ่ะเขาต้องมารับผิดชอบคดีฆาตกรรมสุดอุกอาจสุดวิปริตนะคะก็คือว่าในคดีนี้เหยื่อเนี่ยนะคะผู้ตายอ่ะเป็นเด็กผู้ชายนะเสร็จแล้วสภาพศพก็คือแบบเละแหวะหมดเลยถูกผ่าอะไรมาหมดเลยนะแล้วที่สำคัญก็คือเครื่องเพศของผู้ตายเนี่ยนะคะถูกตัดออกไปแล้วก็เครื่องเพศอันนั้นน่ะยัดอยู่ในปากของผู้ตายค่ะเออดังนั้นเนี่ยฆาตกรก็คือวิปริตมากๆเลยนะซึ่ง งงไม่รู้ว่าจะอ่านตอนไหนเหมือนกันนะเล่มนี้เอาเป็นว่าใครอ่านแล้วแล้วถ้าเล่มนี้สนุกหรือไม่สนุกยังไงก็สามารถมารีวิวในคอมเมนต์ได้นะเผื่อเราจะเกิดความรู้สึกอยากจะอ่านเล่มนี้ขึ้นมานะแต่ก็คงอ่านแหละมันมาอยู่ในกองดองแล้วนะเล่มถัดมาก็คือเล่มนี้เลยนะคะมีคุณเพื่อนแนะนำมานะจ๊ะเล่มนี้ชื่อว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกตนะคะเขียนโดยอายาสุจิยูกิโตะค่ะก็คือคนเขียนเรื่องคดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยมนั่นเองซึ่งเราอ่านเล่มนั้นแล้วนะแต่ว่าเราเฉยๆนะก็คือไม่ได้เกลียดแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบตาตึงใจอะไรแต่ว่าอ่านได้นะก็เลยให้โอกาสเล่มนี้นะเผื่อเล่มนี้จะสนุกกว่าเล่มบ้านสิบเหลี่ยมนะจ๊ะซึ่งข้างหลังเนี้ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเขียนสี่คนนะที่ถูกเชิญไปยังคฤหาสน์ที่มันมีหน้าตาพิสดารมากเลยราวกับคฤหาสน์เขาวงกตนะจ๊ะซึ่งนักเขียนทั้งสี่คนเนี่ยนะคะถูกเชิญมาเพื่อประชันในการเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนค่ะแล้วก็มีโจทย์ว่าให้ใช้บ้านหลังนี้เป็นฉากหลังของนิยายนะแล้วก็ผู้ชนะเนี่ยนะคะก็จะได้สมบัติครึ่งหนึ่งของเจ้าของบ้านไปครอบครองเลยนะถ้าเราเป็นนักเขียนนะเราก็คงจะไปนะเพราะฉันได้สมบัติด้วยไงแต่หารู้ไหมว่ามันมีความโหดร้ายรออยู่จ้าก็กลายเป็นว่าอยู่ๆมีคดีฆาตกรรมสยองขวัญเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้จ้า ซึ่งส่วนตัวรู้สึกค่อนข้าง intimidate นิดนึงเพราะว่ามันมีแผนที่แยกมาให้เลยอ่ะเห็นแล้วก็ตกใจว่าโอ้ แผนที่อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันต้องใช้สมองในการอ่านเหรอเนี่ย <laughs> ไปต่อนะจ๊ะถัดมาเล่มนี้กดซื้อเองอย่างตั้งใจนะคะเพราะว่าอยากจะได้เรื่องราวผีสางอะไรอย่างเงี้ยมาอ่านต้อนรับฮาโลวีนใช่ไหมเรื่องนี้นะคะชื่อว่าเกาะผีดุเขียนโดยเฮชาดะทัตสึกินะแล้วก็เท่าที่อ่านดูอ่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นหนังมาก่อนแต่มันดังมากเลยใช่ไหมเขาก็เลยแปลงบทหนังเนี่ยมาเป็นนิยายเรื่องนี้ซึ่งเรายังไม่เคยดูหนังนะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอออ่านได้น่าจะกลัวแล้วก็น่าจะตื่นเต้นนะจ๊ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกาะซากายจิมะนะที่อยู่ๆอ่ะมีคนตายพร้อมกันสองคนนะซึ่งมันเป็นการตายที่แปลกประหลาดมากเลยเพราะว่า ตายคนละสถานที่แต่ว่าตายในเวลาเดียวกันเลยแล้วสภาพศพอะก็คือแปลกมากเพราะว่าทั้งสองศพเนี่ยนะคะตายจากการจมน้ำทั้งทั้งที่ร่างเนี่ยอยู่บนบกฉันอ่านแล้วฉันก็แบบ My brain isn't braining <laughs> อะไรเนี่ยดังนั้นก็ต้องไปค้นหาคำตอบเองเนาะถัดมานะคะก็คือเล่มนี้เลยนะจ๊ะเล่มนี้นะคะชื่อว่าเบดานาบาลาชีวิตและวันเวลาของหล่อนนะคะเขียนโดยมหาสเวตาเทวีนะด้านหลังบอกว่าเป็นเรื่องของนางแพทย์สยานางคณิกานางโลมพูดง่ายๆก็เป็นชีวิตของ sex worker นะคะในอินเดียค่ะผู้ซึ่งโชคชะตานะคะผลักไสให้หล่อนต้องมาใช้ชีวิตอยู่นอกกำแพงที่ปลอดภัยของบ้านและหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีวะอย่างเดียวที่สังคมอนุญาตให้พวกเธอทำได้อืมเป็นเล่มเล็กๆสั้นๆนะน่าอ่านมากเลยอะเล่มเนี้ยแล้วก็เราอะซื้อเล่มนี้มาเพราะว่าเรา plan ไว้ว่าเดี๋ยวจะรีวิวคู่กับเล่มลิงวุ่นวายกับชายในสวนฝรั่งนะคะที่เขียนโดยกิรันเดชัยนะซึ่งจริงๆแล้วเล่มนั้นจะต้องมาโชว์ในวันนี้ด้วยนะแต่ไม่อยู่กับตัวนะคะเพราะว่าหมูยืมไปอ่านเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะเล่มนี้นะซึ่งเล่มลิงวุ่นวายกับชายในสวนฝรั่งเนี่ยนะคะก็มี setting อยู่ในประเทศอินเดียเหมือนกันก็เลยจะรีวิวคู่กันเนาะแล้วก็เล่มนั้นนะมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อว่าสัมผัสแล้วเขาเบื่อชีวิตในเมืองกรุงมากเลยแล้วเขาก็เลยหนีไปเลยค่ะอพยพไปใช้ชีวิตอยู่บนต้นฝรั่งดังนั้นเรื่องจะเป็นไงต่อไปนะคะก็รอรีวิวนะ coming soon หลังฮาโลวีนเนี่ยแหละได้รีวิวแน่ๆนะจ๊ะสองเล่มนี้แล้วก็อีกเล่มนึงนะคะยังไม่หมดกับเรื่องผีสางนะ <laughs> ก็คือผีในชุดกิโมโนเรื่องเล่าของสงครามกับประวัติศาสตร์เอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถูกหลงลืมนะคะเล่มนี้เขียนโดยคุณราคุกรนาถค่ะเล่มนี้นะมันก็จะมีความเป็นแบบบทความที่คล้ายๆกับงานวิจัยเพราะเห็นได้เลยว่าผู้เขียนนะไปค้นคว้าข้อมูลมาเพื่อมาเขียนเล่มนี้นะคะแล้วก็มันจะเป็นเรื่องของผีเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในย่านนี้นะเอเชียใต้แล้วก็เนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะอย่างเช่นเรื่องผีในชุดกิโมโนเนี่ยนะเป็นเรื่องของผีญี่ปุ่นที่ไปปรากฏตัวอยู่ในประเทศอินเดียเออน่าสนใจมากนะคะแล้วที่ amazing ที่แบบว่าว้าวมากเลยก็คือว่ามีทั้งสองเวอร์ชันค่ะเล่มนี้มีทั้งเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็เวอร์ชันที่แปลไทยค่ะแล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นนะว่าเราอะเริ่มอ่านไปแล้วด้วยจ้าทีนี้ก็จะมาโซนนักเขียนไทยบ้างนะคะเล่มแรกเล่มนี้เลยยังไม่หยุดนะกับเรื่องผีสางนะจ๊ะก็คือเป็นชู้กับผีนะคะเขียนโดยคุณวิสิตศาสนเที่ยงนะเรื่องนี้เราเคยดูเป็นหนังแล้วแล้วเรากลัวมากหลอนมากเลยแกแต่ว่า ทุกวันนี้จำเรื่องราวไม่ค่อยได้แล้วผ่านมานานมากแล้วนะดูตั้งแต่สมัยยังสาวๆนะก็เลยโอเคซื้อมาอ่านเลยนะคะแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะจำได้ว่าตอนที่ดูหนังจบนอนไม่หลับเลยนะฉันกลัวมากนะจ๊ะเดี๋ยวเล่มเนี้ยเราก็จะรีวิวคู่กับเล่มโรแมนติกกับผี <laughs> เป็นชู้กับผีโรแมนติกกับผีนะแล้วก็ชื่อคลิปว่ารีวิวกับผีเออ <laughs> ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติไทยที่ได้รับการโหวตว่าน่ากลัวที่สุดไปโหวตกันตอนไหนทำไมเราไม่รู้ทำไมเราไม่ได้โหวต <laughs> แต่ก็เห็นด้วยว่าน่ากลัวนะแต่ว่าน่ากลัวที่สุดหรือไม่นั้นไปถกเถียงกันได้เล่มถัดมานะคะก็อีกเล่มดังเลยนะที่ชื่อว่าโอปาติกะอำพรางใช่ไหม อ่านอย่างนี้เนาะน่าจะใช่แหละนะจ๊ะโอปาติกะอำพรางเขียนโดยคุณกิตติศักดิ์คงคาก็คือผู้เขียนกาสักอังคาดนั่นเองจ้าซึ่งเล่มนี้มีคุณเพื่อนแนะนำเข้ามานะว่าถ้าชอบกาสักอังคาดนะคะก็น่าจะชอบงานเล่มนี้ของเขาเช่นกันนะซึ่งคำโปรยด้านหน้านะคะบอกว่าคดีตามหาศพคนหายบนพื้นที่หลายพันไร่ที่แทบไม่เหลือเบาะแสอะไรอยู่เลยปมเหตุทั้งหมดได้แรงบันดาลใจจากอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยนะจ๊ะก็น่าอ่านเหมือนเดิมนะงานของคุณเขาถูกจริตเราอยู่นะอ่านเพลินนะคะอ่านเล่มถัดมานะก็คือเล่มนี้เลยของนักเขียนไทยอีกท่านนะคะที่ชื่อว่าระยะห่างที่ห่างหายรวมเรื่องสั้นแห่งความสัมพันธ์ที่กระจัดกระจายค่ะเล่มนี้นะคะเขียนโดยคุณปรัชญ์วิทย์บุญยวันตังค่ะก็คือผู้เขียนเรื่อง Dax มึงรู้ใช่ไหมใบหูกวางแช่น้ำทำให้ปลากัดหนังเหนียวเออชื่อยาวนะ <laughs> ไม่ว่าจะพูดกี่ทีมันก็ยังยาวเหมือนเดิมนะจ๊ะเล่มนี้นะคะด้านหลังโปรยไว้ว่าสถานะของเราพร่าเลือนเหมือนมองผ่านหยดน้ำที่เกาะกระจกหลังฝนซาบางวันก็รู้สึกเหมือนเพื่อนบางคราวก็รู้สึกมากกว่านั้นไม่มีใครถามใครก่อนเรื่องความสัมพันธ์เรายึดโยงกันด้วยโรงหนังและหลังถ้วยกาแฟอืมสิ่งที่เราอยากถามคือไปทำอะไรกันที่โรงหนังอะ เล่มสุดท้ายนะคะก็คือเล่มนี้เลยที่ชื่อว่าคนกลืนฝนจนเอ่อล้นพ้นดวงตารวมบทกวีของคุณชายแสงอากาศค่ะก็คือว่าเราเห็นว่าตัวเองน่ะซื้อบทกวีของโอเชียนวองมันต้องสองเล่มเลยแต่ไม่มีของกวีไทยเลยนะก็เลยตำเล่มนี้มานะคะแล้วคือถูกใจปกด้วยอ่ะเออปกมีความ dark มีความหม่นหม่นนะคะกระแทกใจมากเลยนะเดี๋ยวจะลองอ่านคำโปรยด้านหลังให้ฟังนะคะเป็นการเรียกน้ำย่อยเผื่อใครฟังแล้วรู้สึกอุ๊ยถูกจริตกับภาษาแบบนี้นะจะได้ไปตามแล้วก็มาอ่านพร้อมกันนะคะด้านหลังบอกว่าเมื่อยังเยาว์เฝ้าฟังน้ำตาฟ้าคอยค้นหาความหมายแห่งสายฝนตราบชีวิตอ่อนไหวใต้ฟ้าบนย่อมมีคนหล่นร่วงห่วงน้ำตาเออแปลว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ยังไงก็รอรีวิวนะคะเล่มนี้ โอเคค่ะ สิ้นสุดการ suffering แล้วนะคะ ยังไงก็มาตามดูกันนะว่าสัปดาห์หน้าเราจะรีวิวหนังสือเรื่องอะไรนะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บาย